เออเข้ามาตรวจค้นเราเพราะเหตุอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เออ ทำไมคิดว่าคิดว่า เขาเนี่ยเราเราเราถูกกลั่นแกล้งหรือว่าเป็นแพะหรือเปล่า
ก็ ใช่หรือยังไงผมก็ว่า
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมมาจริงเพราะเงินมันส่วนตัวผมอยู่แล้ว
อืม
เงินเป็นส่วนตัวผม
อืม แต่นี้
ก็ซื้อขายซื้อของครับ
ซื้อของขายของเนี่ยนะอืม
โดยปกติแล้วเราพกเงินซื้อของเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ประจำนี่ถามแฟนผม
อ๋อพกแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ
ก็ลักแสนลักหมื่นลักไปแล้วแล้วแต่ซื้อของแฟนผม
แล้วแต่ช่วง
แล้วทำไมทำไมถึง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 เมื่อวานนี้ถึงถึงไม่ได้ซื้อของ
ซื้อของ อ๋อก็ผมยังไม่ไปซื้อแต่ผมพกไปแต่ผมเงินติดกระเป๋าผม
ว่าจะมาซื้อตอนเช้านี้
เออมาซื้อผมมือเช้าผมก็เล่นไปซื้อให้แฟนผม
ไปซื้อแล้วน่ะในยูรถน่ะได้เงินหมื่นเหลือเงินในในบ้านหมื่นเดียว
โอ้ก็เลยว่านั่นทำไมแล้วแล้วแล้วเออเขาเขาเขาขับรถยังไงมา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 ปาดหน้าปาดหลังมีไหม
จอดเขาจอดขวางเลย
จอดขวางเลยเหรอเป็นเขาบอกว่าเขาเป็นใครอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็น อะไรอยู่สืบจังหวัดเขาบอก
สืบจังหวัดใช่ไหมอืมเขาเขาแล้วเขาพูดยังไงกับเราต่อ
เขาเขาตรวจสอบตรวจรถตรวจ
เออตรวจรถแล้วไปตรวจ
แล้วพอดีเห็นเงินกับผมนี่แหละ
อยู่ในกระเป๋านี่เหรอ
ครับไม่ใช่ความตัวกระปิกระเป๋ามือนึง
โอ้แต่เนี่ยเราพอเห็นเรื่องเงินแล้วเขาว่าไง
เขาก็บอกว่าผม ผมก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงอยู่แล้วเนาะ
เออ
เขาก็เขาอยากยึดอยาก เงินเยอะเขาว่า
อยากยึดเพราะอะไร
ก็ไม่รู้ผมก็บอกอยู่ผมก็ว่าเออ เงินส่วนตัวผมจับผมเป็นยังไงผมก็บอกอยู่
เออเขาฟังไหม
เขาก็รับฟังอยู่เขาบอกว่าเขาทำตามหน้าที่เขาบอก
ทำตามหน้าที่แสดงว่ามีคนชี้เบาะแสว่าหรือเปล่า
อาจจะใช่ผมว่า
เออ เอกสารมีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ก็กล่าวหาว่าเป็นการเอ่อไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงกับชาวบ้านถูกไหม
ครับใช่อาจจะใช่
เออ เออ
แต่ทีนี้มันไม่ไม่มี
อืม
มันเป็นในส่วนตัวกระเป๋าผมตรงนี้นะ
เออไม่เราไม่รู้เรื่องแต่ว่าถามว่าเราเป็นผู้ช่วยหาเสียงจริง
ไม่รู้เรื่อง จริงครับผมก็เล่นสปอร์ตวิ่ง
เล่นเอาวิ่งขับรถแอร์ขับรถแอร์แห่
ครับ
แห่ใช่ไหมเออของของผู้สมัครเขาอยู่แล้วแต่นี้ก็คือเออกลายเป็นว่า
ครับผม
เราเนี่ย ถูกกลั่นแกล้งด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเงินเนี่ยเกือบสองแสนเนี่ยจังได้คืนมายัง
ยังอยู่ที่สถานีตำรวจท่าอุเทนครับ
โอ้จะได้รับคืนเมื่อไหร่
เขาบอกวันจันทร์ครับ
อ่าแสดงว่าเราไม่มีความผิด
ไม่มีความผิดเขาบอกแล้วไม่มีความผิด
เอออืม
ตามที่ผมที่เขาพูดกับผมนะแต่เขายึดไว้ก่อน
เออ อืมขอยึดไว้
ครับ
อืมแต่นี้นี่คิดว่ามีคนเขา ชี้เป้าไหม
ผมคิดว่ามีนะ
มีใช่ไหม คิดว่ามีมั่นใจเลยว่าต้องมีใช่ไหมมั่นใจไหม มั่นใจเนาะคิดว่าเป็นฝ่ายไหนฝ่ายฝ่ายตรงข้ามหรือยังไง
ตรงข้ามกัน
ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเชื่อเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วคราวนี้พอพี่เตรียมเงินที่จะไปซื้อของแล้วเนี่ยพอเงินโดนยึดแล้วเนี่ยแล้วทำไงพี่พี่เป็นยังไงบ้าง
เอาเมื่อเช้าผม ให้แฟนผมไปซื้อ
ก็รวบรวมรวบรวมเงินใหม่เลยเนาะ
อ๋อ
อืม
มีเศษไว้ทอน
อืม
เนี่ย
อยู่บ้าน
ของอีรถนะ
อืม
ไปไปถ่ายรูปของหนะครับอาจารย์
อืม
เออ
เชิญเชิญ
อืม
ไปซื้อมาน่ะ
เชิญ
เมื่อเช้าแต่ดึกๆ
ครับ
ไป
เลย
ไปไปเชิญ
ดู
เจอกันแล้วก็
เชิญมา
ครับ
แล้วพาไปดูเนี่ยเงินหมื่นนึงเนี่ยได้แค่เนี้ยเนี่ยเงิน
ไปซื้อมาเหลือเงินหมื่น หมื่นเท่าไหร่นี้เนี่ยหมื่นเอ็ดหมื่นอะไร
มาเชิญเชิญเชิญ
เอาไป
ลืมแล้ว
เชิญมาดูมาซื้อของได้แค่นี้
อืม
นะครับ
เปิดฝาท้ายเปิดฝาท้าย
เช้าผมก็ไปซื้อมา
ซื้อของขายประจำ
อืม
ก็จะไปซื้อจริงๆ